กระโดดออกเลย คางดำก็ได้ โอ้ คางดำมันหลายสิ นี่ โอ้ ไข่เต็มปากเลย นี่ ไข่เหลืองหุย โอ้ อันนี้น้อยตัวนึงพี่น้องนี่ เอ้ย นี่ อันนี้น้อยตัวนึงครับ สวัสดีครับนานาทุกคน วันนี้เราก็มาออกยกยอเช่นเคยครับ เอาผักบุ้งลอยมาแล้ว โอ้โห มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันเนาะนะทุกคน จะมีตัวหรือเปล่า ตามลุ้นตามชมกันครับ ปลาล่องเยอะ ปลาล่องเยอะ น้ำไหลแรงด้วย เอาไปลุ้นกันครับ โอ้โห ปลาน้อยคือหลายแท้ ปลาน้อยหลายครับพี่น้อง พุ่น ขยับหนีผักตบก่อน ผักบุ้งลอยมา กอไงหนึ่ง โอ้ย น้อง บุ้งลอยมากอไงหนึ่ง พุ่น ผักตบอีกกอหนึ่ง น้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหล น้ำมันไหลครับ น้ำไหล ขยับหนีหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันไหลผ่านไป เขายังกลับขึ้นมาบ่อนเก่า น้ำไหลแห้งแห้งพี่น้อง โอ้ย คักอีหลี น้ำไหม จะคางดำอ่อยต้อย คางดำ ปลานิลน้อย หลายคักเนี่ย โอ้ย มันตอดผัก เงียบเงียบเงียบ ลอยขึ้นไปเป็นสายเป็นสายเลย ปลาล่องหลายครับ ปลาล่องหลายอยู่ ปลาล่องหลายพี่น้อง ปลาล่องเยอะ ปลาล่องหลาย ปลาล่องหลายหลาย หาตัวใหญ่ยาก คางดำก็หลาย ผักตบลอยมาอีกแล้ว ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน จะมีโต จะมีโตหาคน ปลาก็พอมี พอได้อยู่ โอ้ย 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 ได้ยินแต่เสียง โอ้ ปลานิลน้อยเนาะ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย ได้ยินแต่เสียง โอ้ โอ้ ปลาน้อยหลายหลายเนาะ กอผักตบลอยมาแล้ว นี่ลอยผ่านไปแล้วพี่น้อง กอผักตบใหญ่เลย ลุ้นนำกัน สิมีโต มีโตเด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาก็ได้หลายโตแล้วล่ะ มีอยู่ ได้หลายโตแล้ว ได้หลายโตแล้วพี่น้อง ได้หลายโตแล้ว ได้หลายโตแล้ว นั่นดิ นั่นดิ ได้ยินแต่เสียง ปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาตะเพียน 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 ปลาตะเพียนหนึ่งหน่วยครับ นี่ เอา จัดไปเนาะ ปลาก็หายากหน่อยหนึ่งเด้อ ตัวใหญ่เด้อ ปลามันล่องมานำน้ำแล้ว มันล่องมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันรู้มันสิล่องมาตอนไหนเนาะ แต่ปลาน้อยหลายครับ มันล่องขึ้นเป็นสายเป็นสายเลย คางดำก็หลายครับ คางดำนี่หลายพุ่น หลายขึ้นไปพุ่น ดำซึกๆๆไปเลยเนาะ เสาะหาเอาครับ เดี๋ยวตัวใหญ่มันก็มาเนาะ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็มาครับ ตัวใหญ่ก็มาเนาะ โอ้ คางดำ คางดำอีกแล้ว คางดำอีกแล้ว โอ้ ยกมาบัดใดก็คางดำ คางดำดีดีเนาะ ของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ของอยู่ในน้ำ มันก็จะ หายากหน่อยนึง ไม่รู้มันจะมาตอนไหน แต่ที่แน่ๆ คางดำกับปลาเล็กมาแน่นอน พุ้น ลอยขึ้นไปเป็นสายเป็นสายแล้วพุ้น พุ้น พุ้น หาอยู่หากินแบบบ้านๆ บ้านๆ เนาะ สไตล์บ้านๆ เนาะ นะคน ยกยอตามสะพาน เชือกหย่อนลงไปแล้วก็ยกเลย วาง แต่ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเล็กมีแน่นอนกับคางดำ นู่น ลอยขึ้นเป็นสายเป็นสายดำปึ๊กซึกเลยพี่น้อง ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้มันจะล่องไปทางไหนเนาะ โอ้ เป็นสายเป็นสายจริงๆ ปลา คางดำอีกแล้ว หัวเสียบคาก็มีแต่คางดำแล้วพี่น้องเด้อ หัวเสียบคาเพิ่มอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง คางดำ หัวเสียบคาเพิ่มอีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ เงือดตาย โคตรคักโคตรแน่ คางดำก็ดี คางดำหลายคักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ กับปลานิลน้อย ลอยขึ้นเป็นสายเป็นสายเลยพุ้น ลอยต้านน้ำขึ้นมาเนาะ น้ำมันไหล หลายคัก เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นสายเป็นสายอยู่ เจ้าดูตัวใหญ่มันก็โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง ก็บ่ได้ง่ายดอก มันจะอยู่มุมใดแก่ใดเบิด ปลาก็ดี เงือดหลายพุ้น แตกวุ่นๆ อยู่พี่น้อง มีแต่ปลาน้อย ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย บ่ทันมีลมอยู่ ลมมิดซีดีเลยมื้อนี้ มื้อนี้ลมมิดซีดีเลย หายไปไสลม ตายตายพี่น้อง เอ้า ลุ้นลุ้นลุ้นกันครับ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ นั่นดิ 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 พี่น้อง นั่นดิ ของใหญ่มาแล้ว ของใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ของใหญ่ มันบอกแล้วมันต้องมาไหม ปลาน้อยล่อง ปลาใหญ่มันก็ต้องล่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ของใหญ่ ของใหญ่ นี่พี่น้อง หนึ่งแต้มครับ แต้มสอง หน่อยลงมาจังหน่อยครับนี่ แต้มสอง ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่ง โอ้ นี่ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง งามอยู่ ปลาน้อยติดเต็มอันเนี้ย ปลาน้อยกับคางดำติดเต็มอันเนี้ย คักอีหลี ปลาน้อยกับคางดำติดเต็มอันเนี้ยอยู่พี่น้อง หลายคักหลายแน่เนาะ โพดอีหลี โพดอีหลี ปลาไหม มันหลายอยู่ ของตัวใหญ่หายากพี่น้อง ฮ้อน มีหดลมบ่มีหดเงี้ยวนะพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่มี ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โพดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ รอดไปอีกแล้ว รอดไปอีก โอ้โห มันขึ้นอยู่พุ่นพี่น้อง ตัวใหญ่ พุ่น ตัวใหญ่ขึ้นอยู่พุ่น ข้างหน้าพุ่น มันลอยต้านน้ำขึ้นไปเนาะ น้ำมันไหลลงมาทางนี้ เออ มีลมเนี่ยนะ ค่อยได้หายใจหายคอเนี่ย โอ้ย ลมมีไข่เนี่ย โอ้ นี่ ลอยเนาะ ปลา ลอยต้านน้ำขึ้นไป เป็นสาย เป็นสายเลย โคตรคักอีหลี ปลาน้อย ปลาน้อยหลายคัก ติดเต็มอันเนี้ยพี่น้อง คางดำ ติดเต็มอันเนี้ย คางดำพี่น้อง คักกี่ว่าจังใดเนาะ หลายคักหลายเนี่ย คางดำก็ดี โอ้ โพดคักโพดเนี่ยดีนี่ โอ้ย ขึ้น มันก็หัวเสียวข้าว โอ้ เป็นสาย เป็นสายดำปึกซึกเลยพี่น้อง ขึ้นไปนี่ โอ้ย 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 อ๋อ ปลาน้อยเนี่ย ถ้าตัวใหญ่มันน่าสิอยู่ข้างล่างพี่น้อง ปลาใหญ่มันล่องลึกจักหน่อย เจ้าตัวใหญ่น้อยขึ้น ดำปึกซึกเลยพี่น้อง พอได้อยู่สองตัวนี่พี่น้อง นี่ พอได้อยู่สองตัวพี่น้อง นี่ เสียมครับ เสียม ฮ้อนครับ ร้อนครับ ร้อนครับพี่น้อง โอ้ หายากเด้อปลาใหญ่นี่ ขนาดปลาล่องนี่หลายนี่ ขึ้นเป็นสายเป็นสายเลยพี่น้อง พุ่น พุ่น เห็นไหม โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ปลาก็ดี พุ่น พุ่น มันขึ้นกินน่ะ ขึ้นกินอันนั้นพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ ปลา พุ่น ล่องขึ้นไปเต็มพุ่น โอ้ พุ่น ปลาใหญ่ก็มีหลายอยู่พุ่น ก็แกมกันขึ้นกับตัวน้อยแล้วพุ่นน้อง พี่น้อง ลอยกันกระจัดกระจายขึ้นไปเป็นหมู่เป็นหมู่ โอ้ย เรืออีหยังมาอีกแล้วเนาะ ป๊าด ปลาล่องขึ้นเต็มเลย ได้อยู่ ตัวนี้พอได้อยู่ โอ้ย หน่อยที่หลายเนาะ ปลาน้อยอยู่เนาะ นี่ รุ่นนี้แห้งหลายนี่ ปลาน้อย หลายคักรุ่นนี้ ปลาหน่อย ปลาเล็ก ล่องขึ้นกระจัดกระจายกันเด้อ มีแต่ปลาน้อย ปลาใหญ่ไปไสเบิดพี่น้อง ลุ้นหาปลาใหญ่อย่างเดียวเฮา เรือมาอีกแล้ว เรือพี่น้อง เรือมาอีกแล้ว โอ้ ปลากำลังเข้าพี่น้อง กำลังเข้า เรือมาแล้ว เรือมากวน เรือแม่นเรือหยัง เรือซอดปลาพี่น้อง เรือซอดปลาอีกสองลำแล้ว ขนาดกลางเว็นแสกๆ เลยนี่ โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ นะคนเนาะ ยังไงก็ตามลุ้น รอสรุปผลงานตอนเย็นเลยเนาะ นะคนเนาะ มันก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะ ตัวเล็กเยอะ คางดำก็เยอะ มันก็ไม่รู้จะว่ายังไง มันเยอะจัดจริงๆ นั่นแหละ คางดำกับปลานิลน้อย ลูกปลาคางดำก็เลอะเยอะ หลายครับ หลายครับเนาะ เรือมาก็จะมิดซีดีอยู่เนาะ งั้นก็รอชมผลงานที่บ้านเลยนะคนเนาะ ถ้ากลับไปถึงบ้านเดี๋ยวผมส่งผลงานให้ดูตอนสรุปตอนกลับแล้วกันนะคนเนาะ รอลุ้นรอชมกันครับ จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ครับนะคน เราก็มาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้าน หิวข้าวครับ หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะ เราก็กลับมา เราจะมาทำปลา แล้วก็ตำส้มตำกินเนาะ ทอดปลา ทอดปลาแล้วก็ตำส้มตำกินนะคน ก็ผลงานก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก ปลามันเป็นยังไงไม่รู้ เหมือนฝนมันจะตกหรืออะไรเนี่ย มันครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝนหน่อยเนาะ มาชมผลงานกันเลยครับ นี่คือผลงานของเราวันนี้ครับ นี่คือผลงานของเราวันนี้ครับ นี่นะคน ก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอก ไปประมาณสัก 3 โมงเช้าเนาะ 3 โมงเช้าหนึ่ง คางดำก็เยอะจริงๆ นี่ คางดำบุก คางดำบุก ใสสวยๆ พอดีทอดครับ ดูคางดำตัวนี้เหมือนปลานิลเลย ดูดิ โอ้ คางดำตัวเมียนะครับนี่ นี่เป็นคางดำตัวเมียครับนี่ เหมือนปลานิลเลย โอ้ย เอา ก็ถือว่าโอเคอยู่ พอได้กินเนาะ พอได้ทอดเนาะ ถือว่าโอเค มันไปถึงก็เกือบ 3 โมงแล้วเนาะ 2 โมงกว่า เกือบ 3 โมงเราไป นี่ตัวนี้สวยงามเลย นี่ อันนี้งามงามเลยเนาะนะ 3 โมงก็ประมาณนัก 4 โมง 5 โมง 3 ชั่วโมงครับ เราไปยก 3 ชั่วโมงก็ได้อยู่ น่าจะ 3 โลได้มั้ง 3 โล 4 โลได้ ประมาณนี้แหละเนาะ นะทุกคน พอได้อยู่ได้กินเนาะ นี่ครับ มียอไม่อดตาย ไปก็ได้กินปลาเลย ปลาเล็กปลาใหญ่เพียบครับ แต่ปลาเล็กเยอะเกิน คางดำก็เยอะเกินเนาะ ไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย